ทักทายค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูไก่อบเนาะ แล้วก็มาดูวิธีหมักไก่กันนะคะ ไก่ตัวนี้ไซส์ 1.2 กิโลนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 100 นิดๆนะคะทุกคน ตะไคร้ รากผักชี กระเทียม พริกไทยเนาะ โขลกรวมกันเหมือนตำสามเกลอนะคะ แต่แม่ก้อยใส่ตะไคร้ลงไปด้วยเนาะ ตามด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาว 3 น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยประมาณช้อนครึ่งนะคะ เกือบๆ 2 ช้อนเนี่ยเนาะ แล้วก็ผงขมิ้น 1 ช้อนนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนนะคะทุกคน คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตัวผงขมิ้นเนี่ยคือจะช่วยให้ไก่ของเรามีสีสวยไม่ดำแบบเนี้ยเนาะ แบบเป็นสีที่สวยแบบที่แม่ก้อยทำจนสุกแล้วเมื่อกี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยหมักไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงเนาะ ก็นำเครื่องปรุงของเรานะคะคลุกเคล้าที่ไก่นะคะ ส่วนไหนที่เหลือก็ยัดเข้าไปในท้องเขาเนาะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แม่ก้อยหมักทิ้งไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะทุกคน บางคนก็บอกว่าหมักข้ามคืนไปเลยยิ่งดีนะคะ ทำให้เนื้อไก่ของเรานี่แบบว่าเข้าซึมเหมือนเนาะ แล้วก็ทำให้อร่อยขึ้นนะคะ ตัวนี้ออกจากตู้เย็นมาแล้วเนาะ ได้นี่เลยนะคะ ใบตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ มาแบบทำเป็นในมัดรวมกันนะคะ แล้วก็จะไปยัดในท้องเขานะคะ เพื่อที่แบบว่าให้ไก่มีกลิ่นหอมนะคะทุกคน แล้วมันก็หอมจริงๆนะ นี่ยัดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ขวดเบียร์นะคะ หรือว่าขวดอะไรก็ได้เนาะที่เพื่อนๆมีนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เนาะ หาภาชนะรองนะคะ จุดเตานะคะ แบบนี้นะทุกคน นำภาชนะรองแล้วก็คลุมด้วยปี๊บนะคะ แม่ก้อยก็จะเปิดดูเรื่อยๆนะคะ 10 นาทีผ่านไป 20 นาทีผ่านไปนะคะ 30 นาทีผ่านไป ตามด้วยสุดท้ายคือ 40 นาทีนะคะ ก็คือนี่เลยได้ไก่สีสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ที่จริงทิ้งไว้สัก 10 นาทีนะคะ อยากจะได้แบบแห้งๆกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือสุกจนถึงด้านในเลยนะคะ มาลองผ่าช่วงอกดูเนาะ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน เตรียมตักเสิร์ฟได้เลย เมนูนี้นะคะทำครั้งแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ รสชาติไก่คืออร่อยมาก